สวัสดีเพื่อนๆ เช้าวันที่ สิบหก ของทริป แม่สาย- สิงคโปร์นะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่มะละกานะครับ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะเดินทางจากมะละกานะฮะ กันไปที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ เพื่อไปชม อะไรนะ ตึกเปโตรนัส แล้วก็หอคอย เค แอล แบบยามค่ำคืนบ้างนะครับ พอเราผ่านช่วงกลางวันมาแล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เช้านี้เราก็จะไปแถวนี้กันก่อนนะฮะ ก็จะมีโบสถ์ของทางคริสต์นะครับ ที่เขาสวยงามนะครับ เราก็จะถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆชมกันนะ แล้วก็วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์จากชาวมาเลเซียหนึ่งท่านนะครับ ก็คือ เขาเป็นเหมือนแนวยูทูบเบอร์นั่นแหละนะฮะ ก็โอ้โห เขาตื่นเต้นนะ เราเดินทางมาถึงที่นี่ได้ โอ้ ขอนัดเจอนะฮะ ไปเขาจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เตรียมตัวแล้วออกเดินทางกัน ปู้ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราเดินทางมาถึงแล้วนะฮะ ไกลนิดเดียวนะครับ สามกิโลนะฮะ กับโบสถ์ เอ่อ Church of Saint Paul นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จริงๆจะมีโบสถ์แบบ หลายๆที่ติดติดกันนะครับ อย่างอันนี้นะฮะก็เป็นโบสถ์ Church of Francis Xavier นะฮะ แต่ไม่ใช่ ศาสตราจารย์ชาวเซเวียนะฮะ <laughs> นี่ Welcome to Melaka นะครับ อะไรอ่ะ ฝรั่งเศสก็ได้ใช่ไหม ไบอัน ช่วงที่เรามานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นช่วง Tourism Day นะฮะ ก็จะมีแบบเหมือนการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะฮะ มีทั้งเนี่ยนะฮะเวทงเวทีต่างๆนานานะครับ ก็สถานที่เขาก็สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะนี่ โบสถ์แต่ละชั้น เอ้ยแต่ละหลังนะฮะ สวยๆน่าถ่ายทั้งนั้น <laughs> ก็นี่นะครับก็คือเมืองมะละกานะฮะที่เรามาเดินกันนะครับก็จริงๆไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับแต่รู้สึกว่าเมืองของเขาเนี่ยมีความอารยธรรมแบบเก่าแก่นะฮะแล้วก็เมืองเขาเนี่ยต้องบอกว่า สวยมากๆนะฮะมีความแบบเหมือนเราไปเดินคล้ายๆเยาวราชนะแต่ว่าเก่าแก่แต่ว่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เดินได้เรื่อยๆนะถ่ายรูปเนี่ยนี่ก็หอคอยมะละกานะครับไม่ใช่มะละกอครับ ก็จริงๆนะครับเพื่อนๆความสวยงามของเมืองมะละกาเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะครับแหมล่องลงล่องเรืออะไรเราก็ยังไม่ได้ไปนะฮะก็เสียดายนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อไปที่เซรัมบันแล้วนะครับเพื่อไปเจอใครสักคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเขาจะเป็นใครจากตรงนี้ไปเนี่ยก็ประมาณแปดสิบหกกิโลเมตรนะครับไปกันต่อครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่โรงพยาบาลเซเรมบันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับระยะทาง หกสิบแปด อ่ะ แปดสิบหก กิโลเมตรนะฮะ ก็แบตเตอรี่เนี่ยเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของน้องพึ่งนวลก็จะเท่าๆใกล้ๆกันนะครับ อาจจะ สี่สิบ กว่านะฮะ ที่นี่เป็นของ อ่า ตู้ Gentry Go นะฮะ นี่ แต่ว่าทีนี้มาดูกันครับ ของเขาเนี่ยเป็นเฟสเดียวนะฮะ อ่า พอดีดูในแอปนะฮะ เป็นเฟสเดียวนะครับ แล้วก็เป็นการคิดเงิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า ริงกิตต่อนาทีนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะฮะ การชาร์จของเรานะครับ ก็ต้องมีการแยกกันนิดนึงนะครับ นี่ สองตู้เลยนะครับ เพราะว่า อ่า ถ้าเราชาร์จสองคันพร้อมกันเนี่ย คิดอะไรนะ คิดไปไอ้นี่เลยฮะ เอ่อ เกิน เจ็ด กิโลวัตต์นะฮะ อ่ะ ลืมบอกนะครับว่าตู้เขาจ่ายได้ เจ็ด กิโลวัตต์นะฮะ เสียดายนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราชาร์จกันที่นี่แป๊บหนึ่งแล้วก็รอเพื่อนที่จะมาด้วยนั่นเองครับ Hey hello hello yeah Thailand Thailand
Hello. Where you from? Thailand. Where Thailand?
<laughs> อ่า Bangkok Bangkok อ่า
Oh, Bangkok. Wow.
อี วี Bike Society in Thailand.
From Bangkok.
Oh yeah, you admin.
Yes.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Yeah, okay, okay.
ตอนนี้นะฮะก็
seratus kilometer macam tu dia akan charge, dia akan relax sebab dia lebih kepada touring.
แอด มินของทางมาเลเซีย Ev นะครับก็
Ha, dia lebih kepada touring bike.
กำลังรีวิวรถเจ้า iMotor ของเราอยู่นะฮะ
So inilah yang dinamakan
ต้องบอกเลย นะครับว่า
kejutan lah.
เรานัดมาเจอกันเนี่ย
Sebab kita fikir selalunya
โอ้โห ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า
uh, E V ni tak boleh touring, E V ni tak boleh jalan jauh.
เขา คือ แอดมินอี
Tapi sebenarnya boleh.
วี ของทางมาเลเซียนะ
Dia baru je keluar Singapore semalam.
ฮะ เลยเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆ
So hari ni kita jumpa dia dekat Seremban.
เลยฮะที่เรา มาเจอกัน
Kebetulan pula hari ni saya nak pergi ke Melaka.
นะ
Dekat Malaysia nanti dah banyak dah benda-benda untuk R and D uh, E V ni. So akan datang kemudahan dekat Malaysia.
ก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับก็แอดมินของทางเขาจะไปที่มะละกานะครับ แต่ว่าเราเพิ่งมาจากที่นั่นนะครับ <laughs> ก็เลยโอเคนะฮะ เดี๋ยวลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ See you again นะ
Yeah.
Yeah see you again yeah เดี๋ยวเขาบอกว่าธันวาคมเขาจะไปที่เมืองไทยด้วยนะ
Okay.
เดี๋ยวเรารอเจอเขาที่นั่นนะครับ โอเค สวัสดีครั
Okay. สวัสดี
Yeah, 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 yeah.
บ
ครับ
See you in Thailand.
Yeah.
Yes.
Sure.
Thank you.
โอเคนะครับเพื่อนๆเราก็ล่ำลาจากแอดมินมาเลเซียไปแล้วนะฮะ จะบอกว่าร้อนมากนะฮะ แต่ก็สนุกมากนะฮะ เขาคุยแบบโอ้โหสนใจมากเลยนะฮะ เราก็มาหาข้าวกินกันก่อนนะ นี่นะครับ ลงร้านเดิมเลยนะครับ หาอะไรกินนะฮะ น้ำจำเป็นมากตอนนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะเข้าไปที่โรงแรมก่อนนะครับ วันนี้เราจะพักกันที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ ซึ่ง อ่า เอ๊ะ คงจะแปลกใจว่า อ้าว ทำไมเข้าที่พักก่อนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ว่ากลางคืนเราจะไปพาไปดูแสงสียามค่ำคืนของ อ่า กัวลาลัมเปอร์กันนะฮะ โดยเฉพาะอะไรนะ ตึกเปโตรนัส แล้วก็ เค แอล Tower อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ขับดูประปรายนิดนึงนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดินทางกันครับ ตอนนี้ร้อนตับแตกแล้วครับ
เหงื่อปาดเหงื่อทั้งวันเลย
<laughs>
ร้อน
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมเราแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็หลงทางกระจายเลยนะฮะ แต่ว่าพอหลงปุ๊บเราก็ได้ อะไรนะ ภาพวิวสวยๆ ถนนลอยฟ้า <laughs> ตกลงดีหรือไม่ดีเนี่ย ที่มันหลงเนี่ย <laughs> เออนะ โอ้โห นี่ทางด่วนเขาแค่แบบเหมือนเท่าไหร่นะ สองสามชั้นนะฮะ ยัง Google Map เรายังงงได้ขนาดนี้ แล้วถ้าไปที่อื่นที่มันเยอะกว่านี้ล่ะ จะทำยังไงเนี่ยฮะ ตายตายตายนะ ไปเถอะอย่าคิดเยอะ ไปนอน <laughs> เอาแรงก่อนคืนนี้ต้องไปต่อ ที่นี่นะครับเรียกว่า ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คือห้องพักของเรานะครับ อ่า วันนี้แปลกหน่อยนะครับ ก็คือเราจะพักกันก่อนนะฮะ แล้วกลางคืนค่อยออกไปหาแสงสีอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอีกทีหนึ่ง บ๊ายบาย เอาละครับเพื่อนๆ ได้เวลาหาแสงไฟกันแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญเลย ดูครับ ฝนตกแล้ว แต่กลัวที่ไหนฮะ ฝนมาเลยเหรอ ลุยไม่ลุยครับเปรม
ลุย
โอ้โห
ไปโดนฝนมาเลยกันดีกว่า
กลัว ไป กลัวอะไรครับ ไปลุย
และแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ตึก เปโตรนัสเหมือนเดิมแล้วแต่ว่ามันยังไม่มืดนะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวมันใกล้แล้วแหละ ก็รอจังหวะมืดตรงนี้นะครับ จะถ่ายให้เพื่อนๆชมกันต่อไปนะ และแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็ได้แสงสียามค่ำคืนนะครับของ เปโตรนัสทาวเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ พร้อมกับเจ้าทันเดอร์เรานะฮะ โอ้ คราวที่แล้วนะฮะ เรามายามเช้านะ วันนี้เราเปลี่ยน
ใช่
feel บ้างนะฮะ
ใช่เก็บบรรยากาศตอนกลางคืนบ้าง
แล้วก็เปลี่ยน feel เราด้วยนะครับกางเกงขาสั้นกันทั้งคู่เลยนะฮะ
ใช่
<laughs> ก็วันนี้เป็น feel สบายๆนะฮะโอ้ย ครั้งหนึ่งนะฮะ เคยมาที่นี่ เย้
หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมตึกเปโตรนัสยามค่ำคืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งใจจะชาร์จรถก่อนที่จะเข้าไปสู่ที่พักของเราให้เรียบร้อยนะครับ แต่ด้วยความที่กัวลาลัมเปอร์แม้จะมีจุดชาร์จเยอะก็ตามนะครับ แต่ปรากฏว่าจุดชาร์จเหล่านั้นเนี่ยมักจะอยู่ในตึกและอาคารตลอดเลยนะครับ ซึ่งทำให้มอเตอร์ไซค์อย่างเราเนี่ยเข้าถึงได้ค่อนข้างยากนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่อนุญาตให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าไปที่ลานจอดนั่นเองนะครับก็เลยทำให้กว่าจะได้ที่ชาร์จนะครับ ก็ต้องออกมาจากบริเวณนั้นนะครับ กว่า สิบสาม กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะฮะ
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะฮะเรามาชาร์จไฟกันปรากฏว่า ในเมืองนะฮะชาร์จยากกว่านอกเมืองเยอะมากนะครับ เพราะว่าอย่างกัวลาลัมเปอร์เนี่ยเขาจะเป็นโซนตึกเศรษฐกิจเนาะอะไรเงี้ยทีเนี้ยเวลามันจะมีปัญหาตอนไหน มันจะมีปัญหาตอนที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยลงไปที่ ตึก เหมือนเราจะเข้าตึกใบหยก เหมือนเราจะเข้าตึก อะไรดีอะ
ที่มีชื่อเสียง
ที่มีชื่อเสียง
ห้าง
หรือห้างอย่างเงี้ยครับเขาจะแยกไว้ชัดเจนว่าเออมอเตอร์ไซค์นะหรือรถยนต์นะแต่ปรากฏที่เนี่ยอ่าคือจริงๆผมว่ามันเป็นปัญหาระดับโลกระดับชาติ <laughs> ก็ว่าได้เพราะมันเป็นทุกที่นะฮะไอ้โซนนี้ไม่ให้ มอเตอร์ไซค์เข้าอ้าวแล้วจะชาร์จยังไงอ่ะถ้าไม่ให้ผมเข้าอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ยามหรืออ่า security เนี่ยถ้าไม่ใช่ระดับหัวหน้าเนี่ย ทุกคนต้องเข้าใจเขานะ ถูกสั่งมาอีกทีหนึ่งอ่าแต่ทีเนี้ยถ้าเราพูดด้วยเหตุผลอ่าอาจจะติดต่อหัวหน้าเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเราจะมาชาร์จนะ หลายๆที่ก็เข้าใจอ่าโอเคเข้าไปได้ลงไปได้อ่าวอบอกเลยเอ้ย ชาร์จไฟมอเตอร์ไซค์สองคันอะไรอย่างเงี้ยครับ <coughs> ที่กรุงเทพเคยมีแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะฮะมันเป็นประสบการณ์นะเพื่อนๆต้องมีวิธีศิลปะในการเจรจาอะไรประมาณนี้นะครับ ไปเรารีบไปหาอะไรกินก่อนเถอะตอนนี้หิวมากนะ <laughs> แล้วก็ โลตัสน่าจะปิดแล้วด้วยอ่ะ <laughs> ไปไปไป
สำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับเป็นระยะทางเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรและทำการชาร์จไฟเนี่ยเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่ได้เดินทางไกลอะไรมากมายนะครับจากเมืองมะละกามาสู่เมืองกัวลาลัมเปอร์นั่นเองนะครับและหลังจากที่เรากลับถึงห้องแล้วก็ไม่ได้ทำการปิดคลิปแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามีการไลฟ์สดนะครับในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากเพื่อนๆติดตามทริปแม่สายสิงคโปร์ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า iMotor Thunder วันที่ สิบเจ็ด ทริปแห่งประวัติศาสตร์ในวันต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีทุกคนแต่เพียงเท่านี้ครับ